สวัสดีจ้ามื้อนี้ ตะเนื้อแห้งเนื้อวัว โลละสองร้อยห้าสิบ พอโคคุก เนื้อแดดเดียวจ้ามื้อนี้แดด แดดทางมือนะแม่วันนี้ ได้ตากเนื้อ เนื้องูจ้าอันนี้มื้อนี้เนื้องู นี่เฮ้ยมันเหแต่เท่าเสียดายดิ สลิดจะเนาะ แล้วเจ้ายังเอาซอกขีดเลยวะ
ขีดเสา
เนื้อแห้งนะจ้าเนื้อแห้ง สามกิโลได้เท่านี้แล้วเนี่ย ตะ
สั่งได้
สั่งได้จ้าโลละเจ็ดร้อย
โอ้
พอกู เอาซอกมาขีดทีนี้ แมวมันจะมากระโดดขึ้นกินบ่ทัน
โอ้ยเลยเลย
ไงหอมแดงมาแล้ว
มีการหมดได้เนี่ยการหมด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งติดตาม สองป้าแสงผู้ไทยในเด้อจ้า กะแต่ละมือละมือเอ็ดเพลอการกินข้าว เมื่อเลยไปเที่ยวก็จะได้เที่ยวถ่ายเฮ้อเบิ่ง กินข้าวแต่ละมื้อจ้ะ การ แค่นี้ละจ้าบ๊ายบาย